ผมก็จะมีทริคนะครับในการต่อสายช็อคนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่สอง step นะครับที่ผมจะใช้ค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับ แทบจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ แทบจะมองไม่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นปม ถ้าเทียบกันนะวิธีที่สองนะครับปลายจะดูเล็กแล้วก็เรียวกว่านะครับสองปมสองสไตล์นะครับ จะช่วยในเรื่องของการตีนะครับทำให้ไม่สะดุดไกด์ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACKIE นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมี trick นะครับในการต่อสายช็อคนะครับสอง step ด้วยกันนะครับผมมาฝากเพื่อนๆนะครับเนื่องด้วยนะครับหลายคอมเมนต์นะครับหลายคลิปแทบจะทุกคลิปเลยนะครับสอนต่อสายช็อคหน่อยสอนต่อสายช็อคหน่อยอ่ะวันนี้นะครับว่างพอดีนะครับก็เลยมาทำให้ดูนะครับทั้งหมดจะมีอยู่สอง step นะครับที่ผมจะใช้ค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับอันดับแรกนะครับเตรียมสายช็อคนะครับกับสาย พี อี ขึ้นมานะครับในระหว่างการดูนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าผมมาเคยทำคลิปการต่อสายช็อคไปแล้วนะแต่ว่ามีหลายๆท่านอาจจะดูไม่เข้าใจนะครับเนื่องด้วยค่อนข้างเก่านะสมัยก่อนนะครับมันก็ความคมชัดนะครับอาจจะไม่ชัดมากนะครับเหมือนปัจจุบันนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆทำตามนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับพยายามอย่ากอข้ามนะครับเพราะว่ามันก็จะมีส่วนมีจุดที่มันควรที่จะต้องทำแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะครับเตรียมสาย พี อี นะครับขึ้นมาแล้วก็สาย shock lead นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับสำหรับสอง step นะครับที่ผมใช้บ่อยมากนะครับแล้วก็ไม่เคยหลุดไม่เคยรูดไม่เคยมีปัญหานะครับเรื่องการสะดุดสายไกด์เลยมาเดี๋ยวมาดูกันครับผม มาครับผมอันดับแรกนะครับเตรียมสาย พี อี ของเราขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็สายช็อคนะครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ไม่ถึงกับง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับถ้าค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆทำตามผมรับประกันเลยว่าผูกเป็นแน่นอนครับเงื่อนนี้นะครับอ่ะพอเราเตรียมสาย พี อี มาแล้วใช่ไหมครับให้เราจับสายออกมานะครับประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับประมาณนี้ฟุตหนึ่งนะแล้วเราก็ทำมือนะครับเป็นห่วงให้มันสายอ้าออกไว้แบบนี้นะครับนี่ครับนะแล้วเราก็รวบไปตรงนี้พันกับนิ้วไว้ฮะ นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับทีเนี้ยเราก็เอาสายช็อคที่เราเตรียมไว้นะครับจะกี่ปอนด์ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆใช้จริงๆถักได้หมดนะครับสองวิธีนี้นะแล้วผมจะมาบอกตอนท้ายคลิปนะครับว่าวิธีไหนเหมาะกับสายช็อคขนาดไหนสาย พี อี ขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มด้วยวิธีแรกก่อนเลยนะครับวิธีแรกนะครับให้เราสอดนะครับนี่ครับสายช็อคนะครับสอดเข้าไปด้านใต้นะครับของสาย พี อี แบบนี้นะครับนะไม่ต้องยาวมากนะครับประมาณสักสิบเซนนะครับแล้วให้เรานะครับม้วนนะครับ ให้คล่อมสาย พี อี นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่ะทำเหมือนกันสองฝั่งนะครับ เอาสายช็อคนะครับคล่อมสาย พี อี นะครับทับสาย พี อี นะ ที่อันนี้คือจบนะครับนี่นะครับ หนึ่งจบนะให้เราทำสักสิบจบนะครับ ทำไปแบบนี้ครับ หมุนนะครับหรือจะใช้วิธีการหมุนมือนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ อ่ะหมุนไปอย่างนี้ สิบจบนะครับ สาย shock lead ต้องอยู่ด้านบนของสาย พี อี เสมอนะครับเวลาเราพับไปอย่างเงี้ยครับหรือถ้าใครพับจากด้านล่างนะครับไม่ได้นะต้องพับจากด้านบนนะครับเพราะว่าเราสอดเข้าไปด้านล่างนะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะครับถ้าจะพับจากด้านล่างเราต้องวางสายช็อคนะครับให้มันทับสาย พี อี นะครับ แต่นี้เราเริ่มจากการสอดสายช็อคเข้าไปด้านใต้สาย พี อี นะครับเราก็เลยต้องมาทำให้มันทับด้านบนสาย พี อี นะครับอ่ะนี่ถักไปเลยครับชอบความยาวขนาดไหนความสั้นขนาดไหนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสิบจบก็ได้นะ อ่ะ พอเรียบร้อยปุ๊บเราก็คลี่สายออกมานะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นะครับที่เราถักไป นี่ฮะเห็นไหมเรียงกันสวยเลยนะครับ แทบจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับแทบจะมองไม่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นปม แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับอยู่ที่ขั้นตอนการเก็บนะครับ อ่ะ ขั้นตอนการเก็บนะครับให้เราจับสายเมนนะครับสายนี้สายเส้นนี้คือสายที่อยู่ในรอกนะครับจับไว้นะครับพันกับมือไว้สัก สองสาม รอบนะครับให้ให้แน่นเลยนะครับอ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็ บีบสายคู่นี้ไว้นะครับสายปลายสายช็อคกับสายเมนนะครับบีบคู่ไว้อ่ะทีนี้จะอยู่อย่างนี้นะครับทีเนี้ยสายเนี้ยคือสายที่เราจะใช้มัดนะครับ ก็คือปลายสาย พี อี นั่นเองนะครับยิ่งเอาออกมายาวมากนะครับก็จะมีระยะที่ทำให้เราแบบจับได้ค่อนข้างแน่นขึ้นนะครับแบบเนี้ยสามารถพันได้แน่นขึ้นนะครับบางคนเอาออกมาหน่อยเดียวมันก็จะไม่มีระยะนะครับอ่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บนี่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นวิธีการ มัดเก็บหนึ่งรอบก่อนนะครับนี่ครับจับสาย พี อี สายปลายนะครับปลายสาย พี อี นะครับ มา ทำเป็นห่วงแบบนี้นะครับ ทำเป็นห่วงแบบนี้แล้วก็สอดปลายสายนะครับกลับเข้าไป ในรูนี้นะครับสอดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วดึง อ่ะทีนี้ก็จัดตรงนี้นิดนึงครับอย่าให้มันไปปีนกัน พอดึงปุ๊บนี่ครับเห็นไหม มันจะมัดเป็นปมมาละตรงนี้นะครับจะมัดเป็นปมมาละตรงนี้ทีนี้เราดึงตรงนี้ต้องดึงขยี้ให้แน่นเลยครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับดึงดึงสายเนี่ยครับดึงสายช็อคให้ตึงๆไว้นะครับเวลาเวลาเรามัดใช้งานจริงอันนี้ผมจะเป็นการสาธิตนะครับเบื้องต้นนะครับเป็นวิธีการทำนะครับให้ลองทำตามแบบนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็ขยี้ขยี้เลยครับ อ่าพอเริ่มแน่นเราจะสังเกตว่านะครับสายนะครับมันจะเริ่มมีความใสขึ้นนะครับเพราะว่ามันรัดตัวเองกันแน่นนะครับสาย พี อี ตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะเริ่มใสเริ่มดำนะครับก็คือมันมันมีความแน่นนะครับมันบีบกันจนแน่น อ่ะทีนี้พอจบขั้นตอนนี้นะครับเรามาดูวิธีการเก็บสายนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับที่จะนิยมใช้กันมากเลยนะครับในบ้านเรานะครับขั้นตอนการเก็บสายวิธีที่หนึ่งนะครับพอเรามัดตรงนี้แน่นแล้วเนี่ยเราทำสเต็ปเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือจับสายปลายสายนะครับตรงนี้นะครับพาดไว้แบบนี้นะฮะ นี่พาดไว้แบบนี้ปุ๊บทีนี้เราเอาปลายสายเนี่ยครับสอดกลับไปสอดกลับไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนเรามัดนะครับ สอดปุ๊บ อ่ะจะอยู่ท่านี้นะครับ บีบไว้ แล้วก็สอดอีก ทำแบบนี้นะครับหกรอบ ผมทดลองมาแล้วครับหกรอบเป็น จำนวนรอบที่ balance ที่สุดละไม่สะดุดแล้วก็แน่นแล้วก็ไม่รูดง่ายนะครับนี่ครับสอดกลับไปเลยครับหกรอบแล้วก็จำไว้ด้วยนะครับว่าเราสอดกลับไม่ได้ไม่ได้สอดเข้ามานะครับสอดออกไป นะครับทำแบบนี้ไปหกรอบนะครับ นี่นะครับพอหกรอบแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สายจะอยู่ท่านี้ ทีนี้พอครบหกรอบแล้วนะครับเราจับสายสายปลายสาย พี อี นะครับตรงนี้นะครับรวบเข้ามากับจุดที่เรามัดไว้นะครับแล้วก็จับไว้คู่กันเลยแล้วก็ปล่อยฝั่งนี้เลยครับนี่ฮะทีนี้สังเกตนะครับว่าตรงนี้นะครับปลายสายจะอยู่ด้านนอกของสาย shock lead นะครับให้เราวนวนเกลียวกลับมานะครับเมื่อกี้เราสอดสอดเข้านะครับทีนี้เราก็วนออกแบบนี้นะครับ เกลียวฝั่งนี้จะคลายออกนะครับแล้วก็จะมาขึ้นอยู่ฝั่งนี้แทนนะครับ เราทำมาหกรอบแล้วก็กลับหกรอบเลยครับ แบบนี้นะฮะ หมุนกลับไป อ่ะเห็นไหมมันมาขึ้นอยู่ฝั่งนี้ละเกลียวที่เราทำนะครับมาอยู่ฝั่งนี้แทนทีนี้จับฝั่งนี้แล้วดึงปลายสายนะครับค่อยๆดึงอย่าให้ปีนเกลียว อ่ะค่อยๆดึงลงไปอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บทีนี้ก็ดึงให้แน่นเลยครับเอาให้ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้เลยฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับแบบที่หนึ่งนะครับที่เราเริ่มทำกันวันนี้นะครับเห็นไหมว่าสายนะครับมันจะเล็กมากนะครับปมมันจะเล็กมากๆเลยนะครับนี่ขนาดสายช็อคเบอร์ห้าสิบปอนด์นะครับสายช็อคห้าสิบปอนด์ปมก็ยังจะเล็กอยู่นะครับสาย พี อี สองนะอันนี้ที่เราทดทดลองให้ดูนะครับเนี่ยครับไม่รูดแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็ตัดปลายสายนะครับแต่ผมขอเน้นย้ำว่าเราอย่าใช้ไฟลนนะเพราะถ้าเราใช้ไฟลนนะครับความร้อนจะไปโดนสาย พี อี นะครับ บางทีนะครับเราไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นรอยไหม้นะครับแต่ว่าพอมันเกิดความร้อนเนี่ยคุณภาพมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับมันจะมาขาดจังหวะช่วงนี้แหละครับช่วงที่เราไปลนไฟนะครับแล้วความร้อนไปโดนจริงๆมันแน่นมากนะครับปมนี้ไม่ต้องลนไฟก็ได้นะแล้วทีนี้เราก็ตัดนะครับใช้กรรไกรหรือว่ากรรไกรตัดเล็บนะครับตัดให้เสมอ นะเนี่ยตัดขอบออกให้เสมอเลยนะครับ แบบนี้นะครับอันนี้คือจบแล้วนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับในการต่อสายนะครับเงื่อน เอฟ จี Knot สำหรับการเก็บสายแบบรวดเร็วนะครับและปมจะไม่ใหญ่มากนะครับตอนนี้นะครับเงื่อน เอฟ จี Knot ของผมนะครับก็สำเร็จละหนึ่งเงื่อนนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าวิธีนี้นะครับมันมีข้อเสียอยู่นะครับเวลาเราต่อสาย shock lead ตรงนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราใช้สายช็อคนะครับเส้นใหญ่ๆนะครับหรือว่าบางแบรนด์เนี่ยสายห้าสิบปอนด์จะเส้นใหญ่มากนะครับแล้วสาย พี อี เส้นใหญ่ๆสัก พี อี สาม พี อี สี่ อย่างเงี้ยครับอ่ะให้ดูปมนี้ก่อนนะครับพอปมมันเป็นแบบนี้พอสายใหญ่นะครับจุดที่เราเก็บสายตรงเนี้ยครับปมมันจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับซึ่งเนี่ยนะครับคือข้อเสียของเงื่อน เอฟ จี Knot ที่เก็บสายแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาพาทำอีกหนึ่งวิธีนะครับในการเก็บสายนะครับครับวิธีที่สองนะครับที่เราจะทำให้ดูนะครับเป็นวิธีที่ผมเนี่ยใช้ในการตกปลากระพงทุกครั้งเลยนะครับจะสังเกตได้เลยว่าสายที่ผมต่อเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะครับถ้าใครสังเกตนะครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้สาย พี อี เส้นใหญ่นะครับเคยใช้แบบ พี อี สี่ พี อี ห้า นะครับบางครั้งขึ้นไป พี อี หก นะครับสายช็อคห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับเป็นบางครั้งนะครับซึ่งถ้าเรามาต่อปมแบบนี้ครับจะมีปัญหานะครับเวลาเราโยนทอยเหยื่อนะครับสายนะครับปมตรงนี้นะครับจะไปสะดุดไกลนะครับทำให้เราแบบหมดสนุกในการตกปลาเออผมก็เลยลองหาวิธีนะครับจนไปเจอวิธีนี้มันมันรู้สึกว่ามันโอเคนะครับมันโอเคสุดนะครับซึ่งปมก็ปมจุดที่เรามัดตรงนี้ครับจุดที่เรามัดปมตรงนี้นะครับเนี่ยครับมันก็จะมีขนาดใหญ่ไม่แพ้กับอันนี้นะครับแต่ว่าปลายปลายสายนะครับปลายวิธีการเก็บเนี่ยจะเล็กแล้วก็เรียวกว่านะครับทำให้ไม่สะดุดไกลนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาพาทำวิธีที่สองนะครับก็เป็นสองทางเลือกนะครับให้เพื่อนๆได้เอาไปลองไปใช้กันนะครับใครใช้งานแบบไหนก็ลองถักแบบนั้นนะครับมาเริ่มอ่ะสำหรับวิธีที่สองนะครับที่จะพาทำนะครับก็เดี๋ยวตัดอันนี้ทิ้งก่อนแล้วกันนะครับจะใช้การถักเริ่มต้นนะครับเหมือนวิธีแรก เป๊ะๆจุดแตกต่างข้อแตกต่างคือตอนเก็บสายนั่นเองนะครับอ่ะตัดสาย พี อี ขึ้นมาหนึ่งฟุตแล้วก็สร้างห่วงแบบนี้เหมือนเดิมนะครับพร้อมกับพัน พันสายไว้นะครับแบบนี้แล้วก็เริ่มขั้นตอนเดียวกันเลยครับเหมือนกันกับวิธีแรกเลยนะครับเป๊ะๆตรงนี้อย่างที่บอกครับสั้นยาวอยากได้สั้นยาวขนาดไหนก็เลือกเอานะครับ อ่ะผมเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับนี่ แล้วเราก็คลายออกนะครับตรงนี้ก็เก็บเหมือนกันนะครับเก็บสายเดียวแบบเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือการ รัดตัวเองของสายทั้งสาย พี อี และสายช็อคนะครับเก็บเหมือนกันเลยแบบนี้อ่าแล้วก็ดึงให้แน่นแต่เราจะไม่เก็บแค่ครั้งเดียวเหมือนวิธีแรกนะครับ นะวิธีแรกเราเก็บแบบนี้ปุ๊บแล้วเรามาเก็บสายเลยนะครับแต่วิธีนี้นะครับเราจะเก็บแบบนี้นะครับแล้วก็กลับฝั่งนะครับพลิกให้สาย พี อี นะครับมาอยู่ด้านหน้านะครับพร้อมกับดึงกลับมานะทำสลับกันนะครับหน้าหลังหน้าหลังแบบนี้นะฮะ เพราะถ้าเราไม่ทำสลับนะครับตัวตัวสายนะครับมันจะมันจะพันพันพันปมมันจะพันรอบสายมันจะดูไม่สวยงามนะครับแล้วก็จะใหญ่ด้วยนะทำแบบนี้นะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับทั้งไปและกลับอ่ะอันนี้ไปแล้วทีนี้กลับมานะครับกลับมาแบบนี้ สอดกลับ รัดปุ๊บ อ่ะ ทุกครั้งที่มัดนี่ก็เน้นให้ดึงให้แน่นนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณสัก สี่ห้ารอบก็พอนะครับพอดึงแน่นปุ๊บนี่จะสังเกตว่าปมจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้จะเพิ่มความแข็งแรงด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็จะแข็งแรงกว่าเงื่อนตัวนี้ด้วยนะอย่างเงื่อนตัวนี้มันก็ง่ายนะครับสะดวกสบายสำหรับงานที่มันไม่ได้แบบหนักมากนะครับอ่ะพอเริ่มได้อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมพอดึงแน่นปุ๊บเราจับปลายสายขึ้นมานะครับเราตัดปลายสายช็อคเลยครับ ตัดให้เสมอนะครับ อ่ะพอตัดให้เสมอปุ๊บจะอยู่แบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสาย พี อี นะพอได้แบบนี้ปุ๊บเราทำแบบที่มัด ปมตรงนี้เลยครับทั้งปลายและกลับ นะ ให้สาย พี อี รัดตัวเองนะครับทั้งไปและกลับ อ่ะ ไปแล้วแล้วทีนี้ก็กลับมา แต่วิธีนี้นะจริงๆต้องควรที่จะดึงสายช็อคนะครับให้แน่นนิดนึง อ่ะดึงสายให้ตึงๆไว้หน่อย ทำแบบนี้สัก แปดรอบนะครับจะช่วยได้เรื่องความสวยงามแล้วก็ระยะที่มันทำให้ไกด์เนี่ยมันลูดเหิน ปมตัวนี้นะครับขึ้นไปผ่าน ปมใหญ่ขึ้นไปเลยนะครับจะทำให้ไม่สะดุดไกด์นะครับในระหว่างการถักก็จัดเรียงด้วยนะครับ เพิ่มเรื่องความสวยงามนิดหน่อยถ้าใครไม่ซีเรียสก็ถักๆไปเลยครับเน้นให้แน่นแล้วก็แข็งแรง ก็พออ่ะสมมุติว่าครบแปดรอบแล้วนะครับนี่ครับมันก็จะเกิดข้อแตกต่างแล้วกับวิธีแรกนะครับเดี๋ยวเราตัดอันนี้ออกก่อนตัดปลายสายอืม กรรไกรก็คมคม นี่นะครับมันจะเหลือปลายสายที่เราตัดไปแบบนี้ไม่มีผลนะครับตรงนี้ อ่ะสังเกตนะครับนี่ฮะ เห็นไหมมันจะมันจะดูเหมือนปมใหญ่นะครับเนี่ยมันจะดูเหมือนปมใหญ่นะครับจุดที่เรามัดตรงนี้นะครับแต่ดูปลายสายที่เราเก็บนะครับ นี่มันจะเล็กนะปลายสายที่เราเก็บมันจะเล็กมากนะครับซึ่งถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วนะครับคือปลายสายช่วงเนี้ยครับมันเป็นช่วงที่เจอกับไกด์ก่อนเลยอันดับแรกนะครับถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วนะครับเห็นไหมถ้าเทียบกันนะวิธีที่สองนะครับปลายจะดูเล็กกว่านะครับนี่ฮะปลายจะดูเล็กแล้วก็เรียวกว่านะครับเพราะว่าปมปมหลักปมที่เรามัดให้แน่นจะอยู่ช่วงกลางๆนะครับสองวิธีนี้นะครับก็จะเป็นวิธีที่ผมใช้ใช้มาตลอดเลยนะครับ ช่วยได้มากๆนะครับ เรื่องสะดุดไกด์นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยตีเหยื่อได้คล่องขึ้นนะครับ ยิ่งใครตกตี skipping นะครับ ผมแนะนำปมนี้เลยนะครับ ปม step ที่สองนะครับ ตีดีมากนะครับ ไม่สะดุดไม่น่ารำคาญนะเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ สอง วิธีนะครับในการต่อสายช็อคนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังทำไม่ได้แล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมแนะนำให้ลองดูช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำตามไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ทำได้แน่นอนนะครับ รับประกันเลยว่าทำได้แน่นอนนะครับอ่ะนี่ครับสองปมสองปมสองสไตล์นะครับ จะช่วยในเรื่องของการตีนะครับทำให้ไม่สะดุดไกด์นะสำหรับปมที่สองก็จะเป็นวิธีที่เอาไว้ใช้ผูกสำหรับคนที่ใช้สายใหญ่ๆนะครับ เล่นงานหนักๆนะครับ วิธีแรกก็เหมาะกับพวกใช้สายเล็กๆนะครับ ตกปลาช่อนนะครับ ทั่วไปนะครับ จะเหมาะมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์นะครับสำหรับการต่อสายช็อคนะครับสอง step นะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ บางคนก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ในเรื่องของการตีแล้วสะดุดไกด์ติดไกด์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยได้นะครับสองวิธีนี้ช่วยได้ ยังไงก็ลองทำตาม แล้วก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ผมรับประกันเลยว่าตกปลาสนุกขึ้นแน่นอนนะครับมาวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้แนะนำเทคนิคอะไรเพิ่มเติมต่อก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมอ่ะคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มา See you ครับผม